ความสัวอกุศลพากันขนขวยเฮ็ดชอบทำเรื่องเลื่อย คือหนึ่งทานาไมสองศีลละไมสามภาวนาไมหนทางมีสามเส้นสิพาตนพ้นบวงทานาไมตัดกิเลสความห่วงความขี้เหนียวแต่นี้นั่นนี้นั่นให้มันทานอันหนึ่งนั้นขั้นว่าท่านถอดแล้วก็ให้รักษาศีลตั้งแต่ปาณาติปาตาเวรมณีจนถึงสุรามีบ่ให้ทำความชั่วสามขั้นรักษาศีลแล้วภาวนาสายอีกยินดีต่อท่านยินดีต่อศีลที่ได้ท่านถอดแล้วเศร้าคำบ่มีจบนะโมได้มีครบสื่อตรงคงที่นี่ละเป็นทางขึ้นนี่ละพันโลกใหม่เอาหันเองพระองค์เทศนี่ละแม่นบอกไว้ตนเจ้าเสียถือฉะนั้นพวกพี่น้องจะพร้อมหบปบมือเพราะเสียถือคำสอนพุทธองค์ทรงไว้มีน้ำใจแข็งกับพระศรัทธาความเสือเสียนั้นแล้วเท่าใดเสียไปสิเป็นหลายแหลกไปบ่มีพอยดังดำเต้าบอกญาติถูกกันน้อยใหญ่ร่วมหมดในหาแนวมางั้นเสียบลำระบำฟอดรับก่อนเอาได้หญิงชายทางคู่ล้วนตั้งแต่สันคู่บ่แม่นหมอนี่ละแม่นน้อยน้อยเพราะหลายจอยแต่ละคนมีละแต่หมอคนคนฝีปากแข็งอารมณ์หามาสมก่อนสิงก่อนสิงแข่งกันวันนี้ถือว่าดีสองข้างบ่เสียหน่อยเงินใจผู้สายแม่นผู้ขาผู้ยิ่งแม่นเพิ่นละพวกกันตาสู่ทางเพราะว่าดีจังจังจ้าถือกระสร้างเพลงกระตามศรัทธาตัดสินใจต่อได้ก็สู่จัง สู่จังโฆษณาทุกขังประชาชนบ้านอื่นเพราะนั้นเลยละฮอตนี้ละกะเว้นดีและกะแม่นหลายมือนี้น้องในอายขอกราบคารวะเท่านั้นเนเท่าที่หาผมไม่ผู้แสดงวันนี้เห็นเลยนี้เลยให้ขออภัยยาโทษลำเมือนนี้สินี้หมดสุนแล้วก็ลุงป้ายาถือมีบอนนานมีบอนดือทำโลกสับสนเตรียมปะปนคนเล่มูหอหำกลสับสนกันวันนี้สับกะปิเอารถถือว่าลำแล้วก็แล้วลุงป้าอย่าถือลุงป้าอย่าถือ เอา มือนี้เจ้าภาพใหญ่ เป็นตุนว่า คุณแม่สำเริงมุนลี่ นายณรงค์นายอิทธิพลโมครัตน์นอสอจุธามาท่องสยาม นางสำเลียง นางสาวจุลีนายเจนมุนลี่ นายประเที่ยง นางสุภาพมุนลี่ นางสาวจามจุลีนางสาวจิราพร นางสาวจิราพัฒน์มุนลี่ นายท่องดีนางไพบูลย์ มาลีกร นายธีรศักดิ์นายสงการนายประกรณ์ อ่านไว้จังไดเนี่ยต่อรบล่ำแม่นบ่ กันอ่านผิดก็ขออภัยเด้อ นายพานุวัฒน์มุนลี่ นางนพเก้ามุนลี่นายบุญมันวิหา นายสลุดบุตรเขียวพร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตรญาติโกโอตระกูลใหญ่เนาะ เออหลายผู้หลายคนมื้อนี้พี่น้องร่วมบ้าน พี่ห้อม ทั้งไกลทั้งไกลมาบุญมาหุ่มมาตุ่มมาโฮมซอยกันมื้อนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งน้อง รวมจิตรวมใจกันซอยเจ้าภาพน้ำกันมาเอาบุญน้ำกันหมอลำก็มาเอาบุญน้ำกันบุญหลายสายเงาชินกรเมนวนนาง หรือว่าเก่งไงของเฮานี่ก็จังได้มีบุญยอดจอดถึง เออสาวแม่ห้าง กับว่าแมนสาวแม่ใหม่กับว่าแมน เขาเอิ้นว่าสาวทน สาวซิ่งซิ่งเลยแม่นบ่ สาวแม่ข้าประแดกโน <laughs> เออเมื่อนี้กำหนดทำบุญฉลองอุทิศ บุญอัฐิหรือบุญอุทิศส่วนกุศล เพื่อไปถึงคุณพ่อเลิ่ง หรือว่าคุณพ่อบุญเลิ่งมุนลี่ คุณแม่ถมมุนลี่ คุณโซเลนบ่ บอกกันนะ หยุดกันนะ ว่าจังไหนกว่า มิสเตอร์สอนติ ข่อยอ่านตามตัวก็โซเลนเลย <laughs> เอามิสเตอร์สอนมุนลี่ นายประยุนมุนลี่โอ้ยจำไงก็มูเป็นสอน เอาดวงวิญญาณหนึ่งสองสามสี่ดวงนี่จ้าไปอยู่หนห้องแก่ใดเนาะเออลูกหลานญาติมิตรพี่น้อง ได้คิดถึงคุณงามความดีเออที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่ตั้งแต่กี้ เออผู้ปลมหายตายจากไปแล้วตายเป็นผีมีเป็นอื่นจังว่าพ่อแม่พี่น้องจังทำสร้างว่าส่วนบุญ มีลูกหลานคุณพ่อเลิ่งเป็นต้น คุณแม่ถม มุนลี่เป็นต้น หลายปู่หลายคนรวมจิตรวมใจเมื่อนี้ชาปนอุทิศส่งเพื่อประสงค์ญาตินามนำแท้แก่ผู้ตาย แม่สำเลิงพร้อมลูกพร้อมหลานจังได้พายคำเบาเชิญชวนหวนโมบอกให้พี่น้องหูในเรื่องสิแต่งทานบอกไปเมื่อสู่บ้านผู้เป็นฝ่ายสายโลหิตผู้เป็นเสียงจานทิศอยู่บ้านเหนือหรือใต้อยู่บ้านไกลหรือไกลก็เดินไปหาเป้าไปหาข้าวพี่น้องได้ยินหูว่าทั่วกันเฮ้ย พอแต่ครบแล้วนั้นตกแต่งกองทานมีถึงวันหรือข้าวพองเหนียวหรือเจ้าฝูงหมูซุ่มชาวบ้านก็จัดการสู้ซอยคุณแม่เอ๋ยทั้งของเด็กดุมน้อยทั้งเฒ่าแก่ชราด้วยศรัทธาแก่กลางตกแต่งชาปนะได้ทำบุญอุทิศหาผู้ที่ตายไปแล้วเกินวันอีสานแล้วศรัทธาเฮาน้อแม่ใหญ่ พังกันหวนละลึกได้ขนิ่งทานทานผู้ตาย เกินว่าดีโพดให้ขนิ่งฮอดความหลังคิดถึงข่าวแล้วยังตั้งแต่เดิมข้าวคุณเพิ่นก็มีคุณเทหลายประการหลายแง่มีคุณหลายบ่แพ้จนในนับบ่ไหวข้าวนี่คิดออกได้ตกแต่งบุญหาสาธุเด้อ คุณพ่อบุญเถิงมุนลี่เอ้ยคุณแม่ผมมุนลี่ คุณสอนมุนลี่นายประยูนมุนลี่เอ้ยวิญญาณเจ้าแม่นอยู่น้ำภูผาเต่ามาวันนี้วิญญาณเจ้าไปนี่อยู่ในดงพงป่าเหลืออยู่ในโลบานวิญญาณเจ้าให้เต่ามามือนี้เด้อเพิ่นไปเอาผู้ขาชินนกรมาล่องแอวสาหูนวลนางมาล่องแอวฟังลำแล้วเมื่อเอื้อนเศร้ารับเอาเข่าและน้ำผู้เพิ่นท่านทอดให้จังคอยไล่โลกนี้เมืองฟ้า สู่วิมานขึ้นเมืองฟ้า สู่วิมานวิญญาณเอ้ยโอ้ยโอ้ยน้อง โอ้ยน้อง อันนี้ว่าไปย่อมย่อมพ่อสังเขป เวลาหอดประมาณก็จังเอิญดวงวิญญาณทั้งสี่นี่ เออมารับ มากินข้าวกินปลาน้ำลูกน้ำเต้าเนาะเป็นพิธี เป็นช่วงไฮไลท์ของหมอลำมันต่อไปนั่นมอบให้แม่นนนางเป็นช่วงต่อไปนะครับมาบัดนี้ผู้ใดมักมวนมักยินมักซืนมาที่นี่เอาจารย์ลงศูนย์จังน้อย สลับพับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเนาะ เอายืนคนละแก่ตัวน้องมวยขีดถือถือกัน ถ้ามันเกี่ยวเขาก็สิเลี้ยวหมดแล้วล่ะ ตั้งแต่กี่วันนั้นเลี้ยวเนี่ยนี่ ช่วงเดือนธันวามกรานี่กอดกอดกอดอยู่หน้าไผ่หน้ามันเลย ว่าท่านก็ลงแขกกันมวนกุ๊บละย่ำทำนี่เนาะ มาบัดนี้ เกี่ยวเขาค้อนนั่งน้องแม่ลูกของพระบินทา เขาเหลืองเต็มในนากะบ่มีกลัวยานเอ้ย คอยตะวันสิมือช่วยใจห้นห้วยยังบ่อยู่ ขาดแม่นหูคือจังบามอง ดูฟ้าเป็นห่วงนาง ละมองดาวไถดาวสร้างคือน้องเพียยืนเยืองกัน เบิ่งไปด่วนส้มมันดังลูกฉัน ให้ นอนเฮียง น้อง เอาใจผู้มักเต้นมักฟ้อนมักมวนจังน้อยเด้อแม่จ๋าจังน้อยยังฟังล่ำต่อครับ มาหางเครื่องวันนี้ละ คำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว แฟนเอ้ยจากไปท่าเดียว หน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง โธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟางพี่คอย น้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงบางอย่างไปยืนข้างกลัวคอยคนเดียว เลี้ยวหาน้องแต่ตาเลี้ยมองหาเลี้ยมเจ้าตาป้าเลี้ยวหาน้องแต่ตาเลี้ยมองหาเลี้ยมเจ้าตาป้าเห็นกระดาษแซวเสียงแซวดังฟอนยืนอยู่ตอนไตห่มจะป่าเงาหัวนั่งอากิดน้ำจนเสือเพื่อไกลเอวลึกความไว้ขาดเพราะน้องดังโหตาฮักไหลนั่งคอ คอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไปเลยแต่ความฝัน เกี่ยวข้าว ไอ้ตู้เป็นตู้ จะได้เธอลืมคำมันจากกันเหมือนตายทั้งเป็น เป็นผู้ขาบ่น้องชาวนังเป็นน้องคอยอยู่เด้อเป็นนี่มันสู่ลืมชองปองท้าพา กีดหัว แม่ดอกกระถิน พี่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนาง เดือนกลับกลายเป็นปี แสนทบีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนา ต้นต่อฟางเขียวจนกรอบแดง เลิกแรงให้พี่ตรอมตรมนอนคืนใจคมเหมือนดังคนลอย คงเกี่ยวยาวไปนาน ทรมานเบื่อรักลอยลอย ไม่เข็นใจคนคอย ไม่ถอยรักเอ่ยอยู่นะ ใจของเจ้าเขามีคนเขาเอามากอบเขาอยู่อายเพราะท่านรับรู้ใจสั่นเบิดไปเกี่ยวเขาไม่เฝ้ามัดคนเดียวใจมันเหี่ยววังน้ำหาหนองสายตามองพวกเขาแต่ใจเฮามันหัวเธอเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย่อแค่ลอยความดังเป็นหมุนลบขาดกุลบุญเลวบ่ตายหักคุณหลายๆ ได้ยินแล้วบ่ แอบรักน้องนวล ว่าจังไหนน้องนวล แอบรักน้องนวล แอบคำแอบควรรักเขาขึ้นวัน เขาช่างเสริมสวย เราคนเผาทาน หน้าดำตัวสหันขุดดินหมตาเรา แอบหึงแอบห่วง แอบจีบแอบควงตามงอตามงอนตามเว้า คนเผาถ่านขายรักจริงนงเยารักนงมันคนเศร้า นวลจงเห็นใจ เดี๋ยวเด้อผู้ขอเพลงหลายๆก็ได้ เปลี่ยนกันขึ้นเวทีสักวันศิลปินมาหลายช่วงนี้เป็นช่วงของสมจิตก็ให้สมจิตไปสักวัน มีหมดทุกคนมือเนี่ย โอ้ อีพ่อเจ้าภาพ เจ้าภาพเก่าก็ใจดีเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะพ่อ เอาละ พักกัน บังเอาไว้ไม่กันไหลใบยำไหลไข่ทานคุณหัวเอ้ยไปขอหอดบ้านสาวนะยากิน เฝ้าหอเฝ้าแล ถ้าเป็นต้นแค่พี่จะรดน้ำพรวนดี แอบรักตะวัน ต้องการอยู่เห็นเผาทานคนดินให้เราจะมอนชนทัน ตำเกิน เดิมเดียวดันบ่มีตะวันมาโทษปานีแต่เกิดมาบ่สุขดีๆกำปั้นทุบดินสมบัติหินพ่อแม่ใครบ่มีแต่ละทอดทีนทักอายไม่แม่สอดงามงอนคักเนบ่ได้สำนีไปสอนสำได้ แอบรักน้องนวล พี่ต้องรันจวนเมื่อสองแถวหน้าคอแข็ง หัวอกกันน้อง มองเชียมจริงแท้รักเจ้าเสียเองสงสารตัวเองเพียงเผาทานขา จำแจม
แจ่มแจ้ง
ตายเสียแล้วเขามีสองแถวเมื่อปวดมานี้แต่เกิดมาบ่สุขดีๆกำพันทุกดินคุณหัวเงยพวกเอวดองแดงทำบุญดองสักลายคนผู้หายคือพี่อกหักมั่วลงหักผู้เคยเสียสำกำยังน้อน้ำมาเธอจองให้เขาหลัดลอยไปซ้ำสังเวชที่เราเห็น นั่งเขาพักผ่อนยังบนไผ่หน่วยน้ำตาช้างมันไหลอาบย้วย ยืนให้โยละเสาเป็นของเขารูปรอสะเดือเปลี่ยนสะเดือหักเขาแต่น้องคนหัวใจมองก็คือ อาย ขอบคุณคุณพ่อเจ้าภาพเก่ ขอบคุณด้วยนะครับ พี่น้องทั่วไทยโปรดจงเมตตามานี รักผมคนนี้นิดเดียวจะให้นานนานอย่าเพิ่งลืมผมฝากไว้ในความต้องการให้รักผมนานนานหนุ่มอีสานสิบนิ้วขอบคุณ ผมคนบ้านป่าเกิดมาทำกลางสายลมกินฟางโคนต้มนั้นยังติดตัวเป็นทน ถึงขัดรักเก่า ถึงขัดรักเก่ายังมีจึงชุนพี่น้องช่วยกันคำชุนไม่ลืมคุณแฟนไทยแล้ว พอ จานสัน ม่อนเสียเดียวไม่สาวมาต่อยเอาสิเงินอยู่เขาไปใกล้ว่าได้มันหอมเสียเลย มอนอยู่หน้าไม่ตาหมอลำคือไอจากอ้อยสาวเลยมันเลยอ้อยสาววันพี่น้ำสาวถูกคำภาคใหญ่อีสานพอวันมันตัวเมืองเสียงหอนมาน้ำตอมน้ำมาสูงหรือตรงเพราะดังเป็นวงไปอนังอนังคำ มากำเหมือนต่อแต่ หนุ่มละเอียดไม่เอาไม่รอคงไม่สนใจแม่นบอคงไม่สนใจแม่นบอหนุ่มไม่รอไม่มีค่า รอ ขอวอนคนงามติดตามเปลี่ยนผมต่อไป ฝากชื่อเอาไว้ กับอ้อมใจเอวกลม ร้องขึ้นที่ไรปวดได้ชื่นชมให้ช่วยเชียร์ตัวผมนิยมด่าได้คลายคอ บอนคุณป่าคุณตาคุณยายคุณไอ้คุณปู่ขันผมสยโยสู้ให้หงเฮงเสียงบ่ข่าวคือว่าติดลมเสียงบ่ชมสังกะละไม่ห่างขอเป็นเงาเคียงข้างคือบีมันกูกับเบียนขอเป็นเวียนใส่มือใส่ก้อยเป็นซอยแม่นใส่คอลูกไปรอคนคนอีกก่อนเชียร์ชินกรเน็ต ทาน เอาสอยเมียสอย
ซอยละพี่น้องฟังสอย นกจิบหน่อยบินขวมฟังซี่ บัดแม่น้ำมุ่นมีมันเพียงว่าบินขวมปะนะ <laughs> อันนี้ก็ว่าสอยนะคะ อาจจะน้อยสอยอีก สอยละพี่น้องฟังสอยเพิ่นว่า เพิ่นว่ากันของน้อยๆไปอยู่ไส้แดนเด้อซุ่มผู้ไส้ คันมันของทอแขนนี่เอามาไว้หน้าเวทีพะนะอันนี้กะว่าสอยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยอันซ่อนผู้ส่งดำเด้มันคือยังถ่ายเฟิงเคิงแต่ว่าสายน้อย เบ้อ ผวานผวานนั่นละบุษบาลล่ะ
ของทอแขนก็เห็นแต่ของมาท่านเหลียว แม่นบ่ มันสิได้เก็บบัตรเบิ้งคนบ่ เอาอันนี้ยกที่หนึ่งนี่ละเป็นสมเขาหลบยอมือบายคู่บาอาจารย์ผ่านไก่ไปเอวเขียนตามแนวห้องเขาบ่ลังห้องเตก่อนตามนั้นนะนั่นนะนั่นนะตามนั้นเด้อนั่นนะเด้อนั่นเด้อตามนั้นในเราบทบาทบาทก่อนทั้งนี้แล้วนี่ละเป็นบาทเต็มเย็นในเหมือนกันตัวของผมนี่นั่นน้ำว่าชินกรน้ำสกุลบุญแสงผู้แสดงวันนี้จักกะสิคือให้ฟังไปอีกก่อนอีกก่อนหากได้เมียหากผิดพลาดนี่ละเป็นมาก่อนของอังอภัยนี่ละเป็นพี่น้องพี่น้องลุงป้าคุณทุกคนงานงานก็มวนมากล้นคนหลังมังหลายใจกันเป็นแถวแถวนั้นตั้งทั้งใดมักละไม่ ลำสาหรือสิมาจังหวะบาดสิ่งบาดยาวบาดยาวบาดยาวมักเงาเงานี่ละเป็นสันสละลำจันขึ้นก่อนหรือที่มักนี่ละเป็นบาดย้อน บาดย้อนฟอนใส่ลำสับข้าจะเปลี่ยนเสียงเพลงว่าลำไปพร้อมขยับขาทั้งเอวยังกวยน้อยฟอนเสียงทางลำนี่ละเป็นทางดวงขวัญในกบว่าอีกต่างต่างลากระทั่งคนบาอาจารย์เนื้อนี่ละเป็นสอนให้ สอนให้เผากันเราเลียนมักจังไหนนิ่งก็ได้เร็วแต่คนฟังหมอลำนี้ก็อยู่กับคนฟังหมอลำดังก็อยู่กับคนเชียร์คนเชียร์ส่งเสริมเอาไว้เป็นกำลังใจให้หมอลำน้องไม่แม่นสีดีปานไหนคอยฟังกับว่ายองเสียดีแท้สำได้ ขอเสียงพี่น้องชาวชาวบ้านละหารหน่อย สวัสดีปีใหม่ครับ สำหรับมือนี่นั่นเอาแต่ครูลำเปลี่ยนบ่ได้มีกฎเกณฑ์อย่างไหนเนี่ยเจ้านวลนางเอ๋ยสำหรับมือนี่นั่นเอาแต่ครูลำเปลี่ยนบ่ได้มีกฎเกณฑ์อย่างไหนเนี่ยเจ้าเฮาลำนี่คนฟังคนก็ยอมสองคนทั้งครูได้กะเฮาเป็นผู้มาแสดงมือนี่ที่นาอย่าซื้อซื้อใบเด้อพี่น้องบ้านเกิดเม่งนอนทั้งมีดอนมันดาทิ้งสายไล่เสื้อเครือวังเอาบ้านผางบ้านจุงบ้านวังทุ่งนี่ละเป็นบอกไว้ บอกไว้ไปไม่เวยามตำบลนั้นน้ำว่าเมืองหงเขียนอำเภอจะตู่ผู้ฟังจำไว้หากสนใจนี่ละเป็นข้าวหน้า ข้าวหน้าสัตว์ท่าทุกท่านมีงานข้างหน้าไปในบอลปี โอ้โหคุณแม่จ๋า เอออุ้ยมันหอมลูกไส้ เอา เอาคักคัก ได้ยินไหมเล่า เสียงนี้พี่เฝ้ เรียกหา พำเพลียกเรียกหา ตั้งตานับเวลายังคอย คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อย ลักเอ้ยมาลอยลักเอ้ยมาลอยแลมไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นลม ตะแบกบานแล้วรวงสีม่วงที่พี่ชื่นชม ลีดลิงระงม น้องปล่อยให้พี่ตรมคนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรอคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเขียว พี่นี้ยังเหลียวนะครับวันรอเธอมา กลับเถิดนานะครับเวลาพี่คอย เกิดซาใดเคยเป็นหมอลำคือเก่าเนาะแม่นวลนาง มวนคักมวนแหน่ปะนี่แม่นะวะ เฮาดอกมวนดอกว่าตาพี่น้องจังสิว่าจังไหนดอก
มวน
ถามเพิ่นเมืองกันนะ
มวนบ่จ้ามวนบ่ ขันมวนขอเสียงหน่อยจ้า เป็นไดลาหือจ้างร้อยได้ล้านบ่ลาเอามาตะกองท่อมมันบ่มวนไปละ เอ้ยสายหน่อยเอ้ย สาย ตอนรับปีใหม่ตัว พะเยามันมัน คันเด็กน้อยเฮ็ดเป็นตาหักอยู่เลยเนาะ ผู้เฒ่าเฮ็ดว่าเป็นตาขี้เดียดปะโทษบ่ นี่ค่ะเด็กน้อยเฮ็ดเป็นตาหักเอาบักละ เบ้ยหาเงินค่าเทอมนั่นนี่เด้อสนับสนุนนะคะมหาวิทยาลัยราชสีอานาฏศิลป์ไอร้อยเอ็ดค่ะบู เอามาเดาดีแท้ มาทำแม่มาหยอดทำแม่ละ เอ้ย อันขันแม่ให้จังสิไปตะเบิงบ่เนาะ
ตะแบกบานแล้วลวง สีม่วงที่พี่ชื่นชม ลีดลิงละงม น้องปล่อยให้พี่ตรมคนเดียวขอบคุณครับ รวงเอ๋ยรวงทองต้องรอคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเหี่ยวพี่นี้ยังเดียวนะครับวันรอเธอมา กลับเถิดนะนะครับเวลาพี่คอย เอามาให้ดูดูกับมีแต่แต่สาวเถ่ามักสาวเถ่าสบอ ขอเสียงสาวเถ่าแน่
จ้า
ฟาด อยู่ทั้งเวทีกับมี
แจมแจม รุ่นเดียวขอศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ค่ะศูนย์สี่ได้ดิแม่นว่านั่งศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่ค่ะ สองพันห้าร้อยศูนย์สี่มามีเกิดเจ๊เจ๊เกิด <laughs> กับว่าแน่แล้ว จ้าค่ะขอบคุณหลายนะคะสำหรับแฟนคลับคุณแม่นวน่านะคะขอบคุณมากมายค่ะที่ยังรักและสงสารผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งนะคะแจ่มแจ่ม
จะมันยองของเงินเขาเจ้าเป็นเนาะ เอามาให้โลดแล้วเอาไปทางไหนไปฮอดกับไปเฮ็ดบุญเฮ็ดท่านด้วยเก่าละ เหลือใจแขนหาแฟนกะบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี คนหักอยู่ใส เงาใจเต็มทีหนาวมาปีนี้อยากจะมีผู้ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งหนใด บุญบ่ละหายไม้ใบก็บ่ได้ จากใต้จรดเหนือลดเลือดเหลือใจหาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าหกสิบไปเท่าไหร่แล้วนะอายุเธอนะ
น้องก็ได้ สิบแปดปีจ้ะ
โอ้ยสิบแปดปีเองเหรอ สิบแปดปีซ้ำนี่ กันสีดีแล้วกันสิบเก้าปี สีดีไปซ้ำไหน
กันสิบเก้าปียตีกลับด้วยจ้า
เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าห้าสิบปลายไฟยังแหงงามสำเทาสาวเดาปากแดงแดงยามน้องแต่งสนีแหงแทงใจ สาวสำนีห้าสิบปีน้องยังโจกหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภาก็สาวใด บุญพลายถึงใจคักมักสาวเทา จันสันขอ เสียงไม่มอนิเตอร์ขึ้นนะเด้อเสียงคนร้อง ห่างหรือไม่ตัวอายจะไม่เอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้าโอวาสนา นำพาให้เฮาโอ้ยมักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย อวยไปทางไหนแมวเบิ้ง โอ้ยมีตะวันเอาเนาะ เสียดายถึงแต่เฒ่า
อย่าว่าดูหลายคำว่าเท่าอะนะ คำว่าเท่าพูดเบาๆก็เจ็บแล้วจ้าแจมแจม
เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้าหกสิบปลายไฟยังแหงงามสำเทาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งสนีแหงแหงใจ สาวสิบปีสี่สิบปีน้องยั จบหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด หุ่นพลานามัยถือใจคักมักสาวเท่า ได้เงินเดือนหรือยังจ๊ะ
สอบผ่านแล้วค่ะ
ได้เท่าไหร่
หกร้อยค่ะ
ปาติโท ขอเสียงผู้ใดเงินเดือนแน่